ห่วยห่วยห่วยเอ้ยท่องอยู่บทเดียวกูฟังตั้งนานแล้วอาจารย์ตำรวจมาอาจารย์ อร่อยอาจารย์
แล้วใครจะเหยียบอ่ะ เหยียบก็จมสิครับโอ้ นี่อาจารย์โชว์เหนียวดูเหยียบมายาลาไปดู โอ้ยโอ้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  น้ำปัก ลูกศิษย์ลูกหาก็มาเยอะเกินช่วงนี้ มาขอสูตรอาจารย์ก็จะหาสูตรให้ อัมมาปะเต อัมมาปะเต อัมปะเต
เฮ้ยอาจารย์ ทำไรอ่ะ
มึงก็มาถูกจังหวะนี่ลูกศิษย์ลูกหา
ไม่ใช่ตามหาอาจารย์อยู่คิดว่าหลบไปไหน ทำอะไรอ่ะ
มึงก็รู้ย้ายสำนักมาอยู่ตรงนี้มึงก็รู้ที่จริงๆลูกเมืองนี่แม่งติด GPS กับอาจารย์ไว้เปล่าก็ไม่รู้
อันนี้ทำอะไรเนี่ยอาจารย์
กำลังรีแมปอยู่ตั้งแต่ปลดล็อกมาเนี่ย
เหรอ
วันนี้เราจะทำให้มันเป็นยาครับแต่เราอย่าไปทำ4 คูณ 100นะผมไม่สนับสนุนนะเดี๋ยวไป
อาจารย์แม่งรู้เยอะเว้ย
ข้างนอกปุ๊บเดี๋ยวจะโดนโจรโดนจับไม่เอานะครับวันนี้เราจะมาแบบรีแมปแบบสมุนไพรแก้คนโกงให้แก่กินแก้ประบงเบาหวานแก้โควิดครับช่วงนี้อาจารย์อึ่งช่วยได้ใครคิดถึงอาจารย์ FC คนไหนคิดถึงอาจารย์บอกมี ยงยาดีสูตรดีทักมาหาอาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกสูตรให้ ได้ที่แล้ว
ไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นเลยอาจารย์
ของทำอะไรมันก็ต้องทำให้ดี ยามันจะแต่ละตัวแต่ละตัวมันจะเข้าไปได้แก้โควิดยาอาจารย์นี่แน่นอน นี่ครับขั้นตอนต่อไปเราก็ นะจุดไปเช็ค มาล้างมืออาจารย์ ก็ขอให้ รวยทรัพย์รวยเงินหมื่นเงินล้านขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวย
โอ้โหอาจารย์ ไม้หน้าสามอยู่ข้างหลังอาจารย์ไม่ใช้อ่ะ
ฮะมึงพูดเองนะ
<laughs> อาจารย์
แล้วเราก็จะคอยมันเดือดมาแล้วเราก็จะมารีแมปแบบ แก้แบบโควิดแม่พวกนี้ตั้งแต่ปลดล็อกมานี่เปี้ยวเปล่า
อาจารย์ตำรวจมาอาจารย์
โอ้มึงอย่าทำแบบนี้อีกนะ
เขาปลดล็อกแล้วอาจารย์พูดเล่นเฉย
โอ้โห เฮ้ย จะหายใจคว่ำหมดเลย
ผมก็รู้อยู่หรอกอาจารย์ที่ถือไปเมื่อกี้ยังไงก็ไม่สาดหรอก น่าจะมีอุ้มหม้อวิ่งเฉยๆแหละแต่ให้สาดอาจารย์คงไม่สาดหรอกดูแล้วอ่ะ
แล้วสวดมนต์ภาวนาอปตะ อปตะ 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 อปตะ
ห่วยห่วยห่วยเอ้ยท่องอยู่บทเดียวกูฟังตั้งนานแล้ว ส่วนตีนเอ้ย กูนั่งฟังตั้งนานแล้วมึงเอาไปเตเฮ้ยไปเตเฮ้ยบทเดียวไม่มีบทอื่นเลยอาจารย์ ส่วนตีนเอ้ย
โอ้มันเป็น หนังเหนียวโพพัน180 รอบมึงก็ไม่รู้จริงๆ
ห่วย กูนั่งตั้งนานมึงก็เอาไปเตเฮ้ยไปเตเฮ้ย
เขาให้ถึง100 200 300 รอบ มันจะถามมันจะศักดิ์สิทธิ์
ถ้างั้นบทนี้พอกันอาจารย์ไม่ต้องท่องแล้ว
ระหว่างน้ำเดือดนะครับเดี๋ยวลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ก็จะไปดูพาวิธี การรักษาต้นยาสมุนไพรของเรา นี่ครับนี่มันก็จะเริ่มโต ขึ้นโตขึ้นไปเรื่อยวิธีการขั้นตอนแรกนะครับใบเล็กๆอ่ะเราอย่าปล่อยไว้มันก็จะไปเลี้ยงใบเล็กๆอย่างนี้ที่ไม่มีประโยชน์อะไรใบมันจะไม่โตอ่ะ วิธีทำลายอ่ะ เคี้ยวแล้วกินเต็มนี่ ปึ้งปึ้ง ขมปิดเลย แต่เราต้องแต่งกิ่งออกครับ เดี๋ยวให้มันไปเลี้ยงใบใหม่ ข้างบนให้มันใหญ่ๆ เด็ดให้มันเหลืออยู่สองใบหรือสามใบ นี่ก็คือวิธีการเสกตัวต่อ
จาน หนอนขึ้นรังแล้วมั้งต่อ มันเน่าอ่ะ ฮะ
มันเน่าที่ไหนเหม็นเขียวกิน เขียวมันออก
กลิ่นเหมือนมันเน่าอ่ะอาจารย์
กินเขียว
ต่อมันตายหลายวันแล้วมั้งเนี่ย
ก็บอกว่ากินเขียวกินเขียว
ไม่ได้หรอกเหม็นหึงเลยอาจารย์ โอ้โห
เพอเจอ
แสบจมูกเลยอาจารย์
ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ หอมชุย นัวบานัวบา
เสร็จแล้วอาจารย์ ต้องเสกคาถาต้องอะไรไหมเนี่ย
ขอให้มันเย็นก่อน ดูไอร้อน แล้วไม่เห็นไปทำงานได้ทีอ่ะ <laughs>
ลืม
แต่งตัวไปทำงานไม่ใช่เราอ่ะ ไปขับรถได้แล้วไป
รอรับประทานยาก่อนอาจารย์ไป โอ้โหอาจารย์เอ้ยมันก็ทำเบาๆดี
โอ้
อาจารย์
ถ้ามึงตบขนาดนี้มึงไม่ต้องเรียกว่ากูอาจารย์หรอก
ถอดทำไมอ่ะ
โอ้มึงยังนับถือกูอีกเหรอ
เอาตบหยอกเฉยๆ
ยอก ลูกศิษย์ลูกหากูเห็นนะเป็นยังไงเนี่ยเสื่อมเสียหมด
เอา อันนี้สึกเลยใช่ไหมเนี่ย
ถึงแล้วถึงแล้วไม่ไหวไม่ไหว นี่นะครับยาแก้องยาแก้ไอนี่อย่าไปหาใส่นะครับ
เฮ้ย ผิดกฎหมายแล้วอาจารย์
เปล่ากูหาไม่ได้
โอ้โห
วันนี้เราก็มา remap แบบง่ายๆเลย remap action ไปหาทำงานทำการได้แล้ว
สักแก้วก่อนดิอาจารย์ อร่อยอาจารย์
ร้อน
เหรอ ร้องซะดังเลย
โอ้ยนัวบานัวบา
ได้
ร้อนเหรอ
อร่อย บรรยากาศดีเนาะอาจารย์เนาะ อาจารย์ ไม่เป็นไรเนี่ย ไม่เป็นไรมึงนั่งล็อกแรกล็อกแรกเถอะ กูดูแล้วตั้งแต่เขาปลดล็อกนี่หม้อกูไม่ได้พักสักทีเลยมั้ง หนักแล้ว ดูแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตาม ในช่องทาง TikTok
ยูทูบ
Facebook YouTube ด้วยครับผมขอลาไปก่อน ลูกศิษย์ลูกหาอย่างงี้แม่ง
เฮ้ยเสียของเลย
เราไม่สนับเอ้ยไม่เสียเราเดี๋ยวกูไป remap ใหม่ กูไป remap